Will never
ดีค่ะ
ครับครับ
วันนี้มาทำอะไรคะ
มาวาดภาพช่วยน้ำท่วมครับช่วยอุทกภัยน้ำท่วม
ทำมานานหรือยังคะ
จริงๆแล้วผมเป็นศิลปินอยู่ที่ปากใต้ ทั้งร้องเพลงทั้งวาดรูปอยู่ที่ปากใต้ด้วยของมาตาฮารีนะครับวงมาตาฮารี
ว่า อ๋อ
เป็นอดีตศิลปินที่อยู่ในสังกัดแกรมมี่มาก่อน
ฮ่าฮ่า
อ่าฮะ
อันนี้คือ
ช่วยน้ำท่วม
พอ ได้เสร็จแล้วปุ๊บ
อ่าฮะ
ไปภาคใต้เลยใช่ไหมคะ
ผมจะมอบผ่านสื่อครับ
อ๋อผ่านสื่อ
ตรงนี้มาเนี่ยมอบให้ทางจตุจักร
อ๋อนี่คือผ่านที่ไหน
ไปที่นั่น
ไปที่นั่นก็คือนี่ก็คือมอบให้จตุจักร
ครับ ครับเอาที่ว่าเร็วที่สุด เอาเร็วที่สุดนะครับ
ใช่ใช่
คือหมายถึงว่ามอบปั๊บทางนี้ก็ช่วยลงใต้ได้เลย
ที่ เฉพาะที่จตุจักรนี่กี่อาทิตย์กี่วีคแล้วคะกี่อาทิตย์แล้วคะ
ครับ ผมมาวาดตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วครับแล้วก่อนวาดอยู่ที่หน้าภูฟ้า ก็ช่วยวาดช่วยร้องช่วยมาเต้นชวนน้องๆมาช่วยครับ ตอนนี้เสาร์อาทิตย์หน้าเนี่ยผมก็กะว่าจะเอาชมรมศิลปินเข้ามาช่วยเหลือเลย
ที่นี่
ที่นี่เลย
อาทิตย์หน้าก็คือ15 16
16 ครับ
จะได้แวะมา
แล้วก็จะทำ16 13 14อย่างนี้ไปเรื่อยๆจนคือผมจะไม่ทำแบบไฟไม่ฟาง จะไม่ทำแบบเอากระแส เพราะช่วยน้ำท่วมนี้ผมทำมาตั้งแต่สึนามิปี47แล้วก็จะไม่ทำอิงกับหน่วยงานใดๆคือลงมือทำด้วยตัวเอง เพราะอย่างเราเอาตัวอย่างญี่ปุ่นเนี่ยเขาไม่ได้อิงหน่วยงานอะไรเขาลงมือทำเลย
ผลตอบรับดีไหมคะ
ตอบรับดีครับตอบรับดี
แล้ว กะจะทำเพื่อสังคม ต่อตลอดไปต่อไปหรือว่าจะมีโปรเจกต์อะไรไหมคะ
ผมก็จะทำโปรเจกต์เพื่อสังคมไปเรื่อยๆเพื่อเด็กเพื่อสังคมไปเรื่อยๆเท่าที่กำลังตัวเองจะทำได้
ค่ะ
แล้วก็เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งผมจะทำที่ไม่อิงกับหน่วยงานมากมายนัก เพราะว่าขั้นตอนมันเยอะแล้วผลสุดท้ายก็ล้มเหลวทุกครั้ง
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะคุณพ่อ
Oh, please don't tease. You know it's a
ตัวแทนจากสมาคมผู้ค้าตลาดนัด จตุจักรนะครับ
น้ำส่งน้ำพระอยู่ไหนอะ
ครับ และเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปหลังจากเสร็จพิธีขอพรจากพระพุทธบารมีศรีจตุจักรนครแล้วนะครับ เราก็จะมี พิธี รดน้ำดำหัวที่ ลานกิจกรรมของกองบริการตลาดนัดจตุจักรนะครับ ซึ่งพระพุทธบารมีศรีจตุจักรนครนั้น เป็นพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์ของชาวตลาดนัดจตุจักรนะครับ ซึ่งมีขนาดความสูง 2.40 เมตรนะครับ ที่ประดิษฐานไว้ณอาคารทำการกองบริการตลาดนัดจตุจักรมาช้านานนะครับ อีกท่านหนึ่งนะครับที่ขาดเสียไม่ได้เลยสำหรับงานนี้ขอเชิญท่าน ผู้ช่วยธินกร นะครับ และก็ผู้ช่วยเดชานะครับ ร่วมกันถวายพวงมาลัยด้วยครับช่วยงานส่งเสริมกับพี่เด นะครับ พร้อมกันเลย มาร่วมกันขอพรจากพระพุทธบารมีศรีจตุจักรนครนะครับ ที่หน้ากองบริการตลาดนัดนะครับ เป็นพระพุทธรูปปางลีลาประธานพรนะครับ ขนาดสูง 2.4 เมตรนะครับ บอกใบหวยแล้วนะเนี่ย 240 โอเคครับ เดี๋ยวเราขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติที่ข้างกองบริการเลยครับ เพื่อที่จะทำพิธีรดน้ำดำหัวขอพรจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ซึ่งถือว่า
To me, pretty woman. I don't believe you, you're not the truth. No one can look as good as you.
ตลาดนัดกรุงเทพมหานครพร้อมกับผู้สูงอายุและผู้มีเกียรติทั้งหลายณสถานที่นี้นะครับ ทางตลาดนัดจตุจักรของเรานะครับ ได้จัดประเพณีสืบสาน วัฒนธรรมไทยวัน Songkran ขึ้นประจำปีพุทธศักราช 2554 นะครับ ซึ่งเป็น ประเพณีที่ ส่งเสริมกิจการตลาดนัดกรุงเทพมหานคร ซึ่งกองอำนวยการตลาดนัดกรุงเทพมหานคร ร่วมกับสมาคมผู้ประกอบการค้าในตลาดนัดกรุงเทพมหานคร เห็นความสำคัญในการอนุรักษ์ขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดีงามของไทย และได้ร่วมกันจัดงานขึ้นในวันนี้ เพื่อเป็นการส่งเสริมและสร้างจิตสำนึกให้กับเยาวชน ประชาชนและผู้เข้าร่วมโครงการ ได้ตระหนักถึงคุณค่าความสำคัญของประเพณีไทย และสร้างความจงรักภักดี และมีส่วนร่วม ของผู้ค้าตลาดนัด อีกทั้งยังมีการสนับสนุนให้ตลาดนัดกรุงเทพมหานคร หรือตลาดนัดจตุจักรของเรา มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักของชาวต่างชาติแล้วก็ขอเชิญเจ้าหน้าที่นะครับ เทศกิจขอเชิญผู้ค้าผู้ที่เข้ามาจับจ่ายใช้สอยเข้ามาร่วมรดน้ำนะครับ และได้ข่าวมาว่าปีนี้ท่านประธานไกรทิพย์ของเรานะครับ ท่านได้แจกอั่งเปา นะครับ ให้กับผู้ สูงอายุ
คุณตีวิวิทย์นะคะ คุณโบสาวิตรี แล้วก็คุณตุ๊กพิเชษฐ์ค่ะ ต้องบอกวันนี้นะคะเป็นดาราที่ต้องบอกว่ามีน้ำใจที่ช่วยเหลือพวก
ค่ะ ใช่แล้ว
ในการมารณรงค์ช่วยพวกเราด้วยค่ะ
ค่ะและต่อไปนะคะเราจะมีการแสดง
ค่ะ
ของสตอมแบนจะเป็นยังไงนั้น
ต้องบอกว่าชุดนี้นะคะเป็นชุดที่จะทำให้ทุกคนสามารถขับขี่ปลอดภัยกับการแสดงชุดเดินทางปลอดภัยใส่ใจการขับขี่ค่ะ
เราจะต้อง ค่ะ ขอเชิญชมกับชุดสตอมแบนของเราเลยค่ะ
พร้อมแล้วใช่ไหมคะ พร้อมแล้วเชิญรับชมได้เลยค่ะ ไม่แตกต่างจากสองงานที่ผ่านมา ก็คือเราต้องการที่จะรณรงค์ในเรื่องของการแจกคู่มือรักพลังงาน ให้ทุกคนตระหนักว่าตอนนี้พลังงานของเราเนี่ยนะคะ ต้องการการดูแลเอาใจใส่เยียวยาขนาดไหนนะคะ
สรุปก็คือมาช่วยโลกกันเถอะ
ใช่แล้วค่ะ
นั่นเองนะครับ เราทุกคนที่นี่นะครับใช้ทรัพยากรไปวันๆเราใช้ประโยชน์เพื่อตัวเอง เพื่อคนที่เรารักไปวันๆเราโตมาแล้วเราใช้ชีวิตอยู่ทุกวันนี้แล้ว แต่ว่าถึงเวลาที่เราจะควรช่วยกันช่วยโลกบ้างแล้ว
ค่ะ
และดูเหมือนกับเป็นภารกิจที่ยิ่งใหญ่แต่ความจริงแล้วมันเป็นทุกคนทำได้หมด ครับผมและ2ครั้งที่แล้วเนี่ยประสบความสำเร็จอย่างสูงมาก จึงมีครั้งนี้นะครับเป็นครั้งที่3จัดขึ้นที่ลานอเนกประสงค์แห่งนี้นั่นเองนะครับสวนตลาดนัดสวนจตุจักรนั่นเองครับผม
ค่ะงานในวันนี้นะคะ
ครับ
นอกจากเรามาแจกคู่มือแล้ว ต้องบอกว่ากิจกรรมของเราไม่ได้อยู่เฉพาะลานอเนกประสงค์ที่นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปยังห้างจุดต่างๆ รอบตลาดนัดจตุจักรในวันนี้เลยนะคะ ต้องบอกก่อนค่ะว่าความรู้ที่ได้เนี่ย นอกจากเป็นเรื่องของการประหยัดพลังงานนะคะ ที่ง่าย ๆ ที่ใช้กันโดยทั่วไปแล้วเนี่ย ต้องเน้นย้ำในเรื่องของเทศกาล Songkran ด้วย เพราะว่าอีกไม่กี่วันก็จะเข้าถึงช่วงนี้แล้ว
ใกล้แล้วครับวันนี้ที่คนมาเยอะขนาดนี้คงไม่ต้องสงสัยนะครับ
เพราะว่า
วันนี้ต้องขายดีแน่ๆเพราะว่าใกล้
แน่นอนเพราะเดี๋ยวเขาจะออก
Songkran ขนาดนี้แล้วนะครับเนี่ยตอนนี้รถเริ่มออกต่างจังหวัดแล้วด้วย
ใช่ หลายคนบอกมาซื้อเสื้อลาย
ท่านผู้บริหารตลาดนัดสวนจตุจักร ท่านสื่อมวลชน แล้วก็ผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ก่อนอื่นในนามของสำนักงานนโยบายและแผนพลังงาน ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ทุกท่านที่ให้เกียรติมาร่วมงานกับ สำนักงานนโยบายและแผนพลังงานวันนี้นะครับ สำนักงานนโยบายและแผนพลังงานกระทรวงพลังงานนะครับ ร่วมกับทีวีช่อง3นะครับ แล้วก็ตลาดนัดสวนจตุจักรจัดงานวันนี้นะครับ เพื่อรณรงค์ให้กับประชาชน ที่มาเที่ยวสวนจตุจักรนะครับ ได้รู้จักการใช้พลังงานอย่างคุ้มค่า
สิ้นนะครับ วันนี้ทีวี 360 องศา และสำนักงานนโยบายและแผนพลังงาน มาจับมือร่วมกันครับ เพื่อนำคู่มือรักพลังงานกับทีวีรักโลกเล่มนี้นะครับ ซึ่งเป็นเล่มที่ได้มีการออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 ในช่วงเที่ยงวันทันเหตุการณ์ ในช่วงท้ายของทีวี 360 องศา ซึ่งนำวิธีการประหยัดพลังงานง่าย ๆ มาอธิบายมาบอกกับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับว่าเราจะมีวิธีไหนในการที่จะช่วยกันรักพลังงานได้บ้างนะครับ เพราะว่า
360 องศา
ขอบคุณค่ะเขามีขอบคุณค่ะ
บนเวทีเลยด้วยนะฮะ เหมือนหน่วยกู้โลกนะฮะอามาเกดอนเลยประมาณนั้นนะ7 คนนี้นะ ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับด้านล่างนะครับเสียงปรบมือด้วยนะครับบนเวทีของเรา
ค่ะ แหม ต้องบอกว่าแทบจะไม่ต้องแนะนำเลยว่าใครเป็นใครรู้จักกันเป็นอย่างดีอยู่แล้ว
เดี๋ยวผมอยู่ด้านนู้นดีกว่า
เชิญเลยค่ะ
เชิญนะครับเชิญบนเวทีเลย
ไล่มาทีละท่านเลยกันแล้วกันนะคะเริ่มจากคุณอั๋นนะคะวิทยาวสุไกรไพศาลนะคะเอาขอเสียงปรบมือดังๆเลยค่ะ
คุณได้กันแล้วนะครับ ครับผม อันนี้คุณแน่ๆนะเพราะตอนนี้ออกแอร์อยู่ด้วยนะคนที่สองนะครับสวยเชียวครับใครอ่ะ
ใช่ค่ะ
คุณน่ะใครอ่ะ
สวยเกินไม่แนะนำได้ไหมอ่ะ
อย่าอิจฉาเลย
คุณ โรงแรมตรงนี้นะคะคุณซาร่าเล็กค่ะขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ
อย่าอิจฉากันอย่าอิจฉา แหมก็น่าอิจฉาอยู่สาวๆคนไหนสวยขนาดนี้นะครับคนที่สามผมไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่เลยนะฮะพลอยสายมาทำไมจ๊ะฮะวันนี้ออกจากต้นทรายมา
ค่ะ โอ้โห ไม่ใช่ละไม่ใช่ละผิดงานแล้วค่ะคุณ
คุณเอมณีรัตน์คำอ้วนนั่นเองนะครับสมมือด้วยนะครับพลอยสายของผมเทวดาสาธุนะครับ
<laughs> นะคะคุณเอ๋มณีรัตน์คำอ้วนค่ะ ค่ะ
ต่อไปนะฮะ
คนนี้ก็
คุณตีผมแนะนำข้ามๆก่อนได้ไหมครับคุณตีก่อนเลยได้ไหมครับ
อ้าวข้ามก่อนเหรอคะ อ้าวทำไมอย่างนั้นล่ะคะ
ไม่ได้ครับคนนี้ต้องไว้ที่หลังเจ้าแม่เลยฮะ คุณตีวิสิทธิ์วิวิทย์บวรกีรติขจรนะครับผม คุณตี AF นี่เองนะครับผมนี่แฟนคลับมาเยอะแยะทีเดียวนะครับขอบคุณมากๆด้วยนะครับคนต่อไปนะฮะสวยอีกเหมือนกันนะครับ คุณโบ
โอ้โหเสียง
สาวิตรี
ทำไมเสียงกระเซาขนาดนั้น
เออย่าว่าพี่นะเออย่าว่าพี่คุณโบสาวิตรีสุทธิชานนท์ครับ ท่านต่อไปนะครับหนุ่มหล่อฝั่งนู้นจะพูดแทนผมไหมฮะ
ค่ะ หล่อนะคะแหมนุ่มหล่อดิฉันขอค่ะดิฉันแหมรู้ใจมากเลยค่ะเหมือนทำพิธีกรคู่กันมานานนะคะคุณตุ๊กพิเชษกองการค่ะเสียงปรบมือด้วยนะคะ อ่ะคุณเจ้าแม่คุณละกัน
คนสุดท้ายนี่ผมขอพูดเองนะครับผมขอมีท่าให้ด้วยนะครับ
อ่ะ
คุณบุ๋มปนัดดา วงผู้ดี คุณบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีครับ
คือถ้าพี่เขาออกดูแบบรังเกียจเล็กน้อยนะคะ
หมา